อ้าวเป็นคลิปที่สี่ของวัน
โอ้
เฮือเฮือ
ยเสียงแหบไปแล้ว
คลิปที่สี่ คลิปนี้เป็นคลิปแวนการ์ดนะครับ V
ทีดีสุ
T V T
ทีดี
D นะครับ ไม่ใช่ G นะครับ
ครับ
ไอ้แฟง
วี
ไอ้จอมาน
วีที วีทีดีศูนย์สองนะครับ
แหมชุดเมื่อกี้พี่บอกว่า
วี ที ดีสอง
V T D สองหน่อย มันเป็นเซลไม่มีศูนย์ เอ็น G เลย นี่นะครับเป็นภาค V นะครับเน้นนะครับ
คางเยโร่นะฮะ
รีจักรวาลแล้วนะครับ เป็นภาค V V V T D ศูนย์สอง คางเอโร่ซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลยนะครับ
ไอ้แฟรงค์คนนี้พระเอกของเรื่องใช่ไหม
ใคร
เฮ้ย
ใคร
ใครอะมุกนี้มาอีกแล้ว
ใคร
แคนโรจิพระ
ซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลย แต่ว่าถ้าอยาก full เราก็ใช้สองกล่องนะครับ
เป็ดโทชิ
อ่าตัวอ่ากล่องนี้ก็ห้าสิบใบเหมือนกันนะครับ นี่ตัวแดงๆตรงนี้
ที่เอ่อคางเยโร่ห้าสิบใบ
เป็นพร้อมเล่นนะครับแวนการ์ดนี่กฎข้อแรกก็คือทุกอย่างห้าสิบใบนะครับ
อ่า
ไม่ใช่ทุกอย่างห้าสิบบาท ต้องมี
เฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ย
ต้องมี trigger
ผมชอบผมชอบ ขายเท่าไหร่พวกนี้
ไอ้จอมมารจอมมารไปขายข้าวโพดคั่วไปจอมมารเอาพี่ยุยุให้จอมมารขาย เฮ้ยข้าวโพด
โอ
ขายอะไรฮะอ๋อเขา
คั่ว
้
ข้าวโพดคั่วจอมมารขายเลย
บอก
เอาเปล่า
โอ้ย
ไหมพี่ชิมก่อนถ้าพี่บอกอร่อยผ่านก็คือผ่าน
เขินอะเขินอะ
พี่หลอกมัน เฮ้ยเดี๋ยวน่าน่าน่าทำนะข้าวโพดคั่วจอมมารคือจอมมารเนี่ยเป็นคนเรียนทำอาหารใช่ป่ะ
ยังไม่ได้ อืมชอบชอบทำผัดกะเพราขายขาย
ไม่ จบไปจะจบไปจะทำ
ขายกะเพรา
ขายอาหารก็ตามสั่งมึงเรียนไปทำไมทั้งนั้นเนี่ย
เฮ้ยนี่ผมมีไอเดียนะแต่ว่าเดี๋ยว
ไม่ผมก็ได้รีเมคกะเพราไงเอ๊ะอะไรออกแบบกะเพรา
อาจ้ะ advance advance แหมเอามาประยุกต์
ผมมีไอเดียเสนอจอมาแล้วนะเนี่ย
เช่น พวกเอา
กะเพราปลาทู
ถ้าเกิดเขาเอาหมูสับมาแล้วก็เอาเอามันผสมลงไปจะได้ถูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออ เนื้อ เนื้อหมาเนื้อหมาเลย
advance advance
เอาละเอา
ทุย
เอาละ
โอ้ยเอาเนี่ย
ได้ได้ไม่ได้อ่ะคือเราก็เริ่มจากตัวเริ่มก่อนนะ
อันนั้น
แล้วก็มี trigger สิบหกใบ เอ้ยออก gift เหรอ
อะไรอ่ะ
อันนี้
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้
ในทีดีอะ
gift ของ รอยัลก็
ให้มาสี่ใบ
อืม ให้มาสี่ใบ ก็คือนี่ครับ gift gift gift
อืม
gift สี่ใบแล้วนี่อ่า
อันนี้ไม่สุ่มหลังกล้อง
อันนี้สุ่มหลังกล้องมา บอกเลยว่าพี่บอลร้อย deck กลับมาแล้ว
เออ
พี่บอลมีร้อย deck ครับ
เออแต่พูดพูดถึงพอว่าขึ้นภาควีเนี่ยซื้อสี่กล่อง
ได้อะไรมั่งในกล่องก็จะได้นี่นะครับ นี่เราได้สนามนะครับ
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
จริง
โอ้โหเฮ้ย
ตา
เดี๋ยวนะ
สวยโอ้ย
แดน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย นี่
stand trigger เนี่ย
มาอีกแล้วแซวทุกคลิป เดี๋ยวงวดหน้านะ
เขามาแล้วเขามาระเบิดร้าน
คิดให้คิดบอกว่า ร้านมึงไม่ต้องเอาของรางวัล มึงแจกสดของมึงเอง
เดี๋ยว เขาเพิ่งให้นี่มา
นี่ดูดิ แล้วแจกของเก่ามาคงจะเหลือนะ แต่ก็ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ดีกว่าทิ้งก็ก็ไม่เป็นไร นี่เราก็ภาค V เป็นภาคใหม่เราต้องมาอ่าน
อย่าอ่านข้างหลังใช่นะ
เราเราต้องมาอ่านกฎนะครับ
อย่าเฮ้ยกดเกา
แต่แดนภาค G นะครับ ไม่นะ อย่าไปอ่านกฎนะครับ ที่บอกก็คืออย่าอ่านกฎเท่านั้นเองไม่มีอะไร
เอ้ยแบบผมชอบขึ้นภาคอีกอย่างหนึ่งคือซื้อสี่กล่องอ่ะ พอพอบวก บี ที อี บี มาเงี้ยซื้อสี่กล่องเล่นได้เลยแต่มันมีงบอยู่พันหนึ่งอ่ะเล่นได้ต้องหกแคนเนี่ยเอ้ยประมาณประมาณสามสี่แคนสามแคนนะ
อ๋อ อ๋อ ครับ หก
อ่ะเราก็จะมาดูกัน เราเริ่มจากไหนก่อนเลย อ่ะตัวเริ่มอ่ะ
อ่ะตัวเริ่ม อ่ะตัวเริ่มมาแหละ
หมอนจัดการหน่อยแล้ว
ตัวเริ่มก็จะเหมือนกับ
ทุกใบ
ทุกใบนะครับ
อ่าเมื่อถูกไล่จัว
ก็คือ ไลท์ละจั่ว
อ่าเอาเอาเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไลท์ละจั่ว อ่าน้อง
วิสัทรันเนอร์อังเดอร์ใช่ป่ะ
อันมันเขียนว่าอันดู
อันดรู
ก็อาจจะ
อ่านิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
แตกต่างกันไป ตามสำเนียง
เอาไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยผมชอบคลิปแบบนี้
ชอบอันนี้อ่ะ
มันเอพอเช็คได้รู้สึกว่ามัน
อ่ามาที่คีย์ใบแรกนี่มันร่างแปลงแห่งหอกทา
เออ ทาเออ
ทานี่คือทาทาถูทาถูยาหม่องแล้วแท่นไม่ใช่แล้วโอเคครับ
ทาทาอย่าง
คาเฟ่กันแล้วอีก
เฮ้ยตัวตัวนี้เท่ตัวนี้เท่
เออเช็คได้รู้สึกว่าเหมือนจะชนะแล้ว
อ่าตัวนี้ให้มาสี่ใบนะครับตัวต่อไปคิดอีก
อ่า เฮ้ยเรามีฟอยล์ขายนี่
ใช่ใช่ใช่มีฟอยล์ขายไปดู
เออเออใช่
ไปดูเออใช่ใช่
เออ
แหมผมคุณที่พูดมานี่
โอ้ยไม่จังหวะจังหวะจังหวะ
คุณที่พูดคุณที่พูดมาผมผมตกกระใจเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เออไม่รู้
เออเออ
ไอ้ปิ้ว
จะแกะป่ะนะ
อ่ะ
อ่ะกินารานะฮะ
รักชา
มาเออใช่
<laughs> คุณบอกชื่อผิดอ่ะคุณจอมมาร
เฮ้ย ขอโทษครับ
โอ้
เมื่อก่อนเขา power ประมาณสามพันตอนนี้
จอมเวทมังกรรักชา
อ่า
ตอนนี้ก็กลายมาเป็น power ห้าพัน
เฮ้ยเขาเหมือนของกล่องไทยเหมือนกัน
อะไรรักชาติชังชาติ
เฮ้ยแต่ผมว่า
อืม
เออนะลายก็เหมือนอยู่นะ
เออ
แบบเหมือนพวก
ครั้งนี้เขาบอกเขาไปทาง
อ่า ต่อไปได้เจมคาร์บังเคิลตัวนี้ก็เป็น
นี่ฮะ
draw trigger
อืมแล้วเมื่อก่อนเขาเป็นอะไรเขาเป็นดอทิกเกอร์
น่าใช่
อ่า
ผมผมจำไม่ได้ ผมต้องไปดูครับ
ใช่ใช่ใช่ผมดูอยู่
อ่ะพระถังซัมจั๋งครับ
กินกินกันเกนโจปะ
เกนโจก็มันเป็นแล้วแต่แล้วแต่การออกเสียง
อ่า อ่า
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วเรามีขายดิ
ฮะมีมีมีฟอยล์เหมือนกันอ่ะมีฟอยล์ไข่เหมือนกัน
เออออกพร้อมทาเลยเนี่ยเออ
ออกครบทางโอเค อ่าโอเคก็คือ
ไปดีดี
heal trigger นะครับ
อ่า ก็ฮิวชิวสองหมื่นคิชิวหมื่นห้าแล้วก็ดอชิวห้าพัน
อ่า ก็ trigger
ประกอบด้วย
ใน ที ดี หนึ่งกล่องก็จะให้มา
ฮิวสี่ดอสี่คิสี่คิอีกสี่
ก็ลงไปคีแปดนะ
อ่าฮิวแปด
ก็คือทั้งหมดสิบหกใบเขา
อ่าเอ้ยขึ้นภาควีเราจะไม่มี stand trigger นะครับผม
อ๋อ เหงาเลยทีนี้
อ่า อ่าแต่เราเล่นผสมได้
อ่าผสมได้เป็นพรีเมียมว่ากันไปแต่นี่
อ่า
บอกด้วยว่าทิกบวกเท่าไหร่บวกเท่าไหร่ทิกอ่ะ
ดูทีดี
บวกหมื่นนะฮะไม่ใช่ได้บวกหมื่น
เทคบวกหมื่นนะครับ
ชี้ทีละใบเลยบวกอะไร
อืม
ดูดีๆนะครับ เนี่ย
อ่านี่ไม่อยากจะคุย
หมื่นนะครับ ชัดไหมชัดไหมนี่
อืม
ไปอย่างเลยนะครับ
ติดนิสัยเก่า
ยังไง
บอกว่าเอาเอากันหมื่นใช่ไหมว่าส่งได้เข้าส่งได้อะไรได้เดียว
อ่า ได้เดียว
เอาเพราะว่ามันชิวมันใช้ได้หมื่นแล้ว
หัวแตก กาดอย่างนี้หัวแตกครับ โอเค จบที่เกรดศูนย์เอ้ยเกรดศูนย์เราจบ จบละอ่าต่อไปดูที่เกรดหนึ่ง
จบแล้วอ่าไปที่เกมหนึ่ง
เริ่มตัวไหนก่อนดี
อันนี้
ชอบคนนี้นะ
รู้สึกว่าเจอทุกภาคเลย
น่ะหยิบไปใบผมหยิบมาใบ
อ่าอ่า
อ่ะคุณ
ดากอนมดากอนหมองโกโจ ไม่นี่บูทถ้าจำนวน rear guard เรามากกว่าจำนวน rear guard คู่แข่งอยู่นี่บวกสามพัน
ขอแก้สำเนียงนิดนึงนะดัก
ฮะ unit ที่ถูก boost บวกสามพันโอเค
ดักอนมอง
ดากอนมอง
โกโจ
มอง
โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็
มอง ลงคอควาย
บูทหนึ่งหมื่นหนึ่งได้เลยนะ
ใช่
แรงเหมือนกันนะ
อืม
ต่อไป ตัวนี้
อันนี้ไม่เคยเจอหน้าแล้วก็ไนท์
บู
มุดบูจู
บูจู
บูจู
บูจู บูจู
จู <laughs> ถ้าคู่แข่งมี
รู้สึก
rear guard สี่ใบหรือมากกว่าคาราบาสนำ unit เข้า soul
คาริบัตหนึ่ง
อ่ะ
นำอยู่นี้เข้าสู่โซ
เลือก retire rear guard คู่แข่งใบหนึ่งแล้วจิ้ม rear guard หนึ่งใบบวกหมื่นโอ้
โห
โอ้โหนะเนี่ย
แรงอยู่แรงอยู่
โอ้โหเลย อ่า ทำแบบนี้ฮะใส่สี่มัน
บวกหมื่นนี่ถือ ถือว่า
อืมแต่ไอเลือกเป้าได้นี่โคตรเก่งเลยอะไรที่เลือกเป้าได้
ใช่ใช่ อ่า ตัวต่อไป
เมื่อ อ่ะพีจีแหละอ่ะทิ้งไว้หนึ่งการได้ทุกวัยการได้ทุกอย่างอืม
การ์ดกิฟฟอนเป็น พีจี นะครับเมื่อเข้า เมื่อลงสนาม เทคบอกว่าเทคใช้คำว่าเมื่อลงสนามไม่ได้บอกว่าเมื่อมาจากมือหรืออะไร
อ่า
เดี๋ยวมันจะมีคนพลิกแพลงเอามาเล่นกันนะครับ
เออ
ก็รอดูว่าจะ
แล้วเพื่ออะไร
เฮ้ย ผมว่ามันเฟลนะเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
อ่า
มันต้องมี แต่จะรอดมาจะรอดมันได้ได้เล่นโชว์
ร่างแปลงแห่งเกาะปะวะชื่อว่าร่างแปลงแห่งเกาะร่างแปลงแห่งเกาะบาเบอร์นะฮะ <laughs> อ๋อบาเมื่อเข้าสู่สนาม
ใช่ ทะบาร์ครับบาร์
counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเข้าช่อง rear นะ
ครับผม
เลือดเอทาย rear guard เจสองหรือต่ำกว่าของคู่แข่งหนึ่งใบที่อยู่แถวตั้ง rear guard unit นี้ และ unit นี้ได้รับ power ห้าพันจนจบ turn นะครับผม
นะถ้าไม่มี
อ๋อถ้า rear guard เรามาเรามากกว่าด้วย
ถ้าเรียกรายการมากกว่าด้วยบวกห้าพันโหนี่นี่นอก
อ่า อ่า พัฒนาครับจากเมื่อก่อนเขาไม่มี skill นะฮะ
อ่าเมื่อก่อนเขายืนแปดพัน
<laughs> อ่า
ก็เดี๋ยวนี้ก็ยืนแปดพันแต่มี skill
อืมเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
ผมว่าดีนะคือ มันไถไถเขาไม่พอนี่เพิ่มพลังให้พวกเราด้วยนะครับก็นี่ก็คือบรรดาเกรดหนึ่ง
อ่าอ่า อืม อ่า
ของคางเงโร่ในกล่องนี้
แล้วทำ art ใหม่รู้สึกว่าสวย สวยขึ้นอ่า
อ่าแน่นอนครับ
ชอบอาร์ตเก่ามากกว่า
โคตรโคตรอวย
แล้วแต่คนไงคุณ
เออ
แหมพี่ฮิว
อันนี้ อันนี้ผมไม่เคยเจอหน้า น่าจะเป็นโอมังกร ร่างแปลงแห่งโล่ ลาม ปาล์ม
ครับครับครับ
เอาไม่ ลามไม่เฉย
อันนี้ก็จะเป็นเอ่ออะไรเนี่ย
วานิลา
วานิลา
วานิลานี่เป็นยังไงครับพี่
วานิลาก็คือ
เป็นไอติม
ไอติมแม่
เขาเล่นไปแล้ว
วานิลาก็คือตัวที่ไม่มี skill จะชิล
อ่า power แต่ชิวเป็นหมื่น
แค่สองชิลหมื่นนะครับอ่า
อ่า จะใส่ก็ได้ เพราะมันชิวแรง
อ่า
แต่มันจะตกเป็นเลือกเป้าง่าย เฮ้ยบอกว่า
อ๋อ
เฮ้ย ชิวหมื่นบอกว่า เฮ้ย ยิงก่อนเลย
อืม อ่าครับตัวต่อไปครับจอมัน
Dragon Armor Knight เอ๊ะทำไมต้องแยกประโยค Dragon Armor Knight อ๋อเขาคือเขาชื่อ Knight
ดากอนอาร์เมอร์ไนท์ ชื่อไนท์เป็นชื่อโอเค
เมื่อนี้โจมตี vanguard ถ้าคุณค่าคู่แข่งมี rear guard สามใบหรือน้อยกว่า อยู่นี้บวกห้าพันอู้ตีออกมือ
อ่าตัวนี้ให้มาสองใบใช่ป่ะ
อ่าตีออกมือห้าเฮ้ยตี van เข้า อะไรที่ตี van เข้านี่เก่ง
อ่าที่ตีวันเข้านี่เก่งเลยให้มาแค่สอง
อืม เออต้องซื้อสองกล่องเพื่อจะได้ที่
มาซื้อสองกล่องสิ
อ่า
ซื้อที่ที่โอ้โหมาถูกจังหวะเลย
อ่ะตัวต่อไป
อาสวินมังกรเนฮาเลมวู้ฮู้ของดี
เฮ้ยผมว่าเท่ขึ้นเยอะเลยเนี่ย
อ่า เมื่อลงสนาม เมื่อลง rear เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งในไทย rear guard ในแถวหลังคู่แข่งหนึ่งใบและอยู่นี้บวกห้าพัน
แถวหลังใช่ไหม
เออ
ยาวมาแถวหลัง
เดี๋ยวท้ายเกมเราจะไม่ใช่ท้ายเกมท้ายคลิปเราจะมีแสดงคลิปตัวนี้ให้พวกนี้ให้ดูนะครับว่าใช้ยังไง
ได้ อ่า อาเกซ่าเราเอาตัวรองมาก่อน
ตัวรองไปก่อน
ใครก็ไม่รู้เนี่ยบูอายมั้ยเนี่ย เครสเต็กสเต็กดากอน
เป็นสเต็กไปแล้วนะ
มา skill เมื่อช่อง auto rear guard นะ
สเต็ก
เมื่อเมื่อตี vanguard ถ้าคุณมี rear guard สามใบหรือน้อยกว่าอย่างนี้บวกห้าพัน
คู่แข่งคู่แข่ง
โอเคขอโทษ
คุณมีเลกาดน้อยคู่แข่งมีเลกาดนะครับ
เนียเนียน้อย
อ่า
อ่า หมดแล้ว
แล้วต่อต่อไปพระเอกของเด็ก
ดากอนิกโอเวอร์
พระเอก
ให้กี่ใบให้กี่ใบ
รอ ให้มาสามใบในกล่องเลยนะ
ฟอยล์หน้ากล่องหนึ่ง
แหม ต้องติดติ่งไปหนึ่งเลยนะ
ใน ติดติดไปหนึ่ง
เออ
ต้องซื้ออีกหนึ่ง
มีอ่ะ
ถ้าสุ่มหลังกล่องได้อีกใบก็พอ
เออ
ส่วน
อ่ะให้ดูทีละใบครับว่าจะชูอะไรสามใบ
แต่ถ้าจะได้นี่ต้องต้องแต่ต้องใส่นี่สีนะ
มาดู skill ใบเดียว
อ่า
อ่ะ
อ่า
อ้าวลงแล้ว
Dragonic Overlord skill Barrier once per turn soul blast หนึ่ง unit ได้รับพลังหนึ่งหมื่นจนจบ turn ใช้ได้ทั้งช่อง
โอ้โห
van ช่อง rear นะฮะ
ครับผม
อีกตัวอีก skill เกิดที่ช่อง vanguard อย่างเดียว turn ละครั้งเมื่อตีฮิตอะไรก็ได้ เขาเบอร์หนึ่ง เขา blast หนึ่งทิ้งมือสอง
เข้าใกล้ๆได้เลย
ลุกตัวนี้และได้ลบหนึ่ง
ว้าว
ตีฮิตอะไรก็ได้นี่
ตีฮิตอะไรก็ได้นี่มันเก่งนะผมบอกเลย
โอ้โห ผมชอบมากเลย
ตีฮิตตีต่อ
คู
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวพี่จะให้ดูฟอยล์สุ่มหลังกล่องว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะสะท้อนไฟพี่หน่อยแต่ว่า
เป็นฟอยล์เรียบ
ฟอยล์เรียบๆแบบ
อืม
อ่าไม่ได้มี
ว่าทั้งแผ่น
อันนี้มาดูพี่
เอางานก็สวยงามคลาสสิกไปอีกแบบ
มาดูฟอยล์ของรอยัลไปด้วย
มาเดี๋ยวพี่ทำเอง
โอ้โห
สวยจริงๆแวนภาควีนี่น่าเล่นมาก
นี่ เนี่ยเราจะดูไล่เรียงแล้วเตอตะตะ
เดี๋ยวเดือนหน้า
ไหนเราร้องเพลงด้วย Here we go
Here we go คาชื่อโล
ไม่ครับ
Casino
มังกรมังกรร้องเพลงริวคีเถอะพี่
Kamen Rider
ร้องได้ป่ะ
ตื้อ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 
เฮ้ย ไอ้ริวคีพี่ร้องไม่ได้ว่ะ
ฮายูกูฮีโร่ดี
ได้แต่ มันเลยเด้อ อากิโตะ
นี่ไง คางเงคางเงเป็นริวคิ
นี่มันก็จะสะท้อนแบบว่า
อ่า
ก็เป็นฟอยล์นะครับ แข็งแกร่งรู้สึกมันแข็งแกร่งอะเดี๋ยวเราไปดู
อ่า
การทำยังไงถึงจะได้ gift voucher ไอ้ gift ไอ้
เฮ้ยกิฟกิฟฟอร์ด
gift ไม่ gift voucher นะไอ้ gift force gift force เดี๋ยวไปดูกัน อ่าช่วงจัดฉากขายฝันกันนี่ต้องขอขอบคุณนะครับ
อ่า
นี
ผู้ผู้สนับสนุน
่ เป็น เป็นสนามลายใหม่แล้วก็
อ่าสีดำด้วย
เคลือบอะไรนะบอล
น่าจะลามิเน่
ลามิเนตเลย
ไวนินไวนิน
ลามิเนตแต่มันกันน้ำในระดับหนึ่งนะครับถ้าไม่ตกน้ำผมแบบนี้ไม่เป็นไรเลยนะครับ
ไม่ไง
อีกด้านหนึ่งเป็นบัดดี้ไฟนะครับ
โอ้โหลาย
กลับ
เออ
สวยงาม
ไปกลับมาได้ครับ
เฟี้ยวฟ้าว
นี่อ่าเดี๋ยวเรามาดู gift force กัน
อ่า
อ่ะเราจะสาธิตกันเลยสมมุติแวนเราเป็นเกรดสอง
โอ้โหลง
อ่า
แล้วเราก็โดนตีไปสัก
อ่า
สาม damage โดยประมาณแล้วกันสองสาม
โหเละ
damage อ่ะ
เละ
ทำไง
ไรเกต
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่เอาบนมือให้ดูหน่อย
อืม
นี่พวกนี้เราอยู่บนมือ
จงเผาทุกอย่างให้มอดไหม้ด้วยเพลิงแห่งวันสิ้นโลก
อ่ะ
Ride the Vanguard Dragonic Overlord
ปึ๊บไหลมาได้ไร
อ่าเมื่อ การที่มีสัญลักษณ์
เอาเอากิฟ
Force ครับเข้าสู่ช่อง Vanguard
ไหนตรงไหนชี้ชี้ชี้
นี่นี่ใต้ Twin Drive
อ่ะบอลชี้หน่อยฟอสอยู่ตรงไหน
นี่ด้านใต้ทวินได จึงจึง
เป็นรูปอะไร
เป็นรูปคล้ายๆสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมนะครับนี่ดูดีๆนะ
อ่า
อ่ามันจะเป็นนี่
นี่โชว์กล้องครับโชว์โชว์สดกล้องครับ
พลังพลัง
ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อใครนะครับตรงนี้นี่
ไคโทชิกิ
พลังมาแล้ว
คล้ายๆนะครับ
ไค
พลัง
คล้ายๆ
โทชิกิ
มาแล้วพลังมาแล้ว
ช่องเจ็ดสี
อ่า
อ่ะ จะโชว์สดกล้องเว้ย
แต่คาเงเราจะส่วน
อ๋อ
ไม่มีอะไรหรอก
มากเราจะเน้นเอากิฟลงแหวน
คลิปเราเลือกเดี๋ยว
อ่า
เมื่อกี้เราบอกใน
ในวิธีในรอยัล
ใน
ในรอย่อไป
ไปแล้ว
รอย
แล้วแต่
อ่า
ย่อไปแล้ว
ว่าเราจะบอกใหม่อีกหนึ่ง
อ่า
อ่าเผื่อเผื่อใครไม่รู้คันนี้
ครั้งเผื่อใครอยากไม่อยากดูรอย่อดูคาเค
อ่า
ลงมาได้กิฟต์นะครับได้
อ่า
gift force หนึ่งใบ
เลือกหนึ่งช่องก่อนเลย
เราเลือกหนึ่งช่องให้เอาเนี่ยไปวาง
อ่า
ช่องนั้นอะไรก็ลงมาก็แล้วแต่
ใน turn นี้
พลังโจมตีใน turn นั้นจะบวก
บวกหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นและ turn ต่อไปเป็น turn เรานะครับ
อ่า
turn เราก็จะบวกหนึ่งหมื่นบวกหนึ่งหมื่นเสมอเสมอตลอดชีวิตถ้าอยู่ตรงนั้นอย่างเช่น
อืม อ่า
เราลงตัวนี้มา
อ่า
เราเอากิฟตัวนี้วางไหนดีวางนี้ได้ไหม
ในในแวนอ่าได้ครับ
ได้
วางนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้
วางนี้ได้ไหม
ได้
ได้ครับ
วางนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้
วางนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้
วางตัวแวนเลยได้ไหม
ได้ครับ
ดีที่สุด
เหมาะสำหรับแค่นี้
อ๋อเดี๋ยวนะ
<laughs> เหมาะสำหรับ
แค่นี้อ่า
ที่ที่บอก
อ่า
ที่บอกว่าดีที่สุดคือเหมาะสำหรับแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้
อ่า
อ่า
ว่าเฉพาะอะไร
อ่า
มันจะอื้อหือ
อ่ะเราบวกหนึ่งหมื่นก่อน
อ่า
แป๊บนึง
สัญลักษณ์
ตอนนี้ Overlord เป็น
อย่างเช่นยืนเท่าไหร่ดูสิ
หมื่นสาม
หมื่นสามนะอ่ะดูนะครับหมื่นสาม แล้วก็บวกกิฟเป็นสองหมื่นสามอ่ะทำไงต่อ
อ่า
จากนั้น
คอเรียมสักหน่อย
เอาตัวไหน
เอาเลย เป่าตุ้มเลย
นี่อ่ะ
ลงมาตัวนี้ทำอะไรตัวเป่าตู้มันอยู่ไหน
อ่า
เป่าตู้มเหรอ
มันเป่าตุ้มกันทุกวันเลยเด็กเนี่ย
รอ
<laughs> ของโบ
อ่ะนี่ก็นี่ก็เป่า
ลงมาทำอะไรได้ครับ
อันนี้ counter blast หนึ่งเลยทายเลยกัน
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้เข้ามาไม่ได้ skill อะไรเลยเหรอ
ไม่ skill มันมันอยู่ตอนนี้แหละ หลังจากนี้แหละอ่า
อ๋อ
อันนี้ skill บอก counter blast หนึ่ง
ตัวไหนสั่ง
อ่า ตัวนี้สั่งเมื่อลง
เมื่อลงมา
บอกว่า
เมื่อลงเขาหนึ่ง retire rear guard แถวหลังคู่แข่งใบหนึ่ง
เขาจะบาสหนึ่งอ่ะความไป อ๋อ retire rear guard retire ตัวเริ่มหรือว่าตัวเก่งๆเขาได้เลย
ตัวเริ่มอยู่ใน soul
ที่ที่ที่
อ่าตัวเริ่มครับอยู่
อ่า
เออทุยสมมติแค่อื่นอะไร
ในโซ
อ่
มาเนี่ย
เผื่อเขามีตัวบุ๊ท
า อ่า
อ่าเนี่ยเลือกแถวเดียวกับมันใช่ป่ะ
อะไรก็ได้ที่เป็นแถวหลัง
หรือว่า
แล้วบวก
อ๋อ
อ๋อ
ห้าพัน
แถวหลัง
แถวหลัง
โอเค
อืม
แนว
สำหรับตัวนี้นะสำหรับตัวนี้
อ่าอ่า
ยิงแนว
แล้วตัว
อ่า
นอน
มันบวกห้าพัน
ยิงปุ๊บ แล้วก็
ตัวมันบวกห้าพัน
ตัวเองบวกห้าพันต่อไป
ปึ๊บบาร์ skill counter blast หนึ่ง
ทำอะไรอีก
soul blast หนึ่ง retire rear guard
ครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งสมมติว่า
อืม
soul blast ออก
retire rear guard ที่เป็นเกรดสองหรือต่ำกว่าของคู่แข่งหนึ่งใบ ที่อยู่แถวตั้งแถวตั้งเดียวกับ
ก็คือ
unit นี้
แถวตั้งนี่ก็ไปดูแถวตั้งโน้นศูนย์หนึ่งสองได้หมด
อ่า อ่า
ไปด้านแถวตั้งลากขึ้นไป
อ่า แล้วพอ
อ่ะสองหรือต่ำกว่า
อ่าก็ผมบอกว่าสองหรือต่ำกว่า
ก็ ก็ศูนย์ถึงสองว่ะ
โอเคใช่ใช่ใช่
ไม่ได้พูดสามสักคำนะคุณต่อ
แทน
อ่าไทแลนด์
ไปทับปกไป
อะไร <laughs> แล้วก็ถ้าเรามี rear guard มากกว่านะ
แปดแปด
บวกห้าพันด้วยตัวนี้
อ๋อถ้าเรียนเรามากเพราะเราไล่เราไล่เข้าไปหมดเราต้องมากกว่าโดยประมาณอ่ะสมมติแค่นี้ก่อน
เราเราไล่แล้ว สามันคังเยโร่
สมมติอ่ะตี
อันนี้ skill
ยังครับมีมีตัว
soul blast หนึ่งนะ
อ๋อยังอีกเหรอ
มีตัวมีตัว ยังยัง
ผมว่า rear เขาถูก retire เมื่อเขาคงไม่เหลือต่ำกว่าสี่หรอก
อ๋อคาตาบาได้พอนี่ว่า <laughs> ต้องกดตัวนี้ด้วย
อ่า skill วันนี้นะครับ
อ่าแล้วกดตัวนี้ก่อนไม่ดีกว่าเหรอ
เอ่อแต่ผม
ได้ไหม
ตัวนี้
ว่าอันนี้มันจะลงมามันจะไม่คุ้มไง
อ๋อโอเค
อืมอ่าโอเค
ค่อยอันนี้ก่อนเมื่อไหร่ก็ได้
โอเค
อันนี้ soul blast หนึ่งมันจะบวกหนึ่ง
skill ตัวไหน skill ตัวไหน
skill ตัวมันเอง
อ่า
มันจะบวกหมื่นจนจบ turn อุ้ยตัวนี้
โหบวกหมื่นเหรอ
เป็นสามหมื่นสามพัน
เป็น หมื่นสามบวกหนึ่งหมื่นเป็นสองหมื่นสามบวก
skill ตัวเองอีก
นี่บวกกิฟฟอร์ดอีกนี่เป็น
อ่า สามหมื่นสามไอ้ไอ้บวกหมื่นนี่ใช้ช่อง
สามหมื่นสาม
rear guard ก็ได้
อ๋อสั่งให้ใครก็ได้เหรอ
ไม่ skill มันเองอะ ถ้ามันตัวมันอยู่ rear guard อะก็
อ๋อตัวเรียกก็บวกหนึ่งไอ้ยะ
soul blast บวก เออ soul blast บวกหมื่นได้ อ่า
soul blast soul blast soul blast van แล้วตัวเองบวกใช่ไหม
เออ
หรือ soul blast ตัวมัน
soul blast ตัว van ดิ
อ่าตัว van นะตัวมันไม่มี
อ่า
soul นะ
สามสนทนาพางง
แปดแปด
สนทนาพางง
โอเคครับ
อ่าไม่ไม่พี่ที่พี่ถามทั้งหมดเนี่ยครับ
อ่า เพื่อความแน่ใจ
ไม่ใช่
อืม
น้องๆเนี่ยที่มาเล่นภาคใหม่เนี่ยอาจจะงงไงไอ้
อืม
อ่า
แฟรงค์จอมมารพูดแล้วมัน
อ๋อ
มันพูดแล้วมันรู้เองแล้วมันคนอื่นเขาอาจจะยังไม่รู้
เออ เข้าใจเข้าใจคนเดียว
อ๋อ
มันมันในร้านในเวลาจอมมารพูดเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจมันจะเข้าใจอยู่คนเดียวพี่เลยต้องอธิบาย
พูดไม่รู้เรื่อง
อ่ารู้เรื่องพี่พี่พูดเล่นเนี่ยมันแค่แค่บางอย่างไม่ได้ไม่
อ่า อ่า
ครับผม
ได้ไม่ได้ทุกอย่าง
อ่าบูท หกพัน
ขอมือ
ตีอีกสามหมื่นสามพัน
อ่าเป็นสามเก้า
เป็น สามเก้าฮิตไม่ฮิตอีกเรื่องหนึ่ง
ถ้า hit
ถ้าฮิต
ถ้า hit counter blast หนึ่ง
hit counter blast หนึ่ง
ทิ้งมือสอง
ทิ้งมือสองมาอะไรก็ได้
ฮิตนี่คือต้องได้เช็คได้เช็คก่อน
ได้เช็คแล้วอ่าได้คีเบิล
ได้เช็คขึ้นมา
อ่าได้เช็คได้เช็คคีเบิล
โอ้โหโอ้โหโอ้เก่งโคตรเลย
อ่าในนี้มา
อ่ะคีหนึ่งเกรดสาม
อ่าได้ขี้ลงแวนเลยไหมพอเข้าแล้วเข้าแล้วต้องลงแวน
เออ อืมแต่เข้าเข้าเข้าแล้วพลังข้างดีกว่า เพราะพลังมันก็แรงอยู่แล้ว
เอาแล้วก็ที่หลังเขากาดอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่มันจะตี
เฮ้ยเดี๋ยวเขาได้กาดคีไม่อยู่นะ
อ่าก็ได้อ่ะ
เอาให้ตายคือ คือเราจะลงนี่ก็ได้เดี๋ยวแวนเราจะลุกได้เราก็สมมติเราโยนนี่แล้วกัน
เออ อ่า อ่า
เขาได้กาดเหนื่อย
บวกหนึ่งหมื่น
เป็นสี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามแล้วได้ขี้อีก
สอง critical
สองคี
มามา
อ่า
อ่ะ
อ้าว
ตีแค่ counter blast หนึ่งที่มือสอง
ตีเสร็จคาร์บันคาร์บาไปแล้วเมื่อกี้นี้
อ่า
ทิ้งมือกี่ใบครับ
ลุกทิ้งสองใบ
สอง
อืม
ยื่นให้เห็นกล้องดิครับให้กล้องเห็น
ทิ้งมือสองใบอ่ะ
อืมอ่า
อ่าสองใบลุกเลย
ตีสี่หมื่นสาม
ไปอีก
เหลือกี่ได้อ่ะ
ต้องคาร์บานไหมไม่มีคาร์บานอ่ะ
เช็คได้เดียวครับตอนนี้ มันมันเธอละครั้งเธอละครั้ง
ลุกได้อีกไหม
เธอละครั้ง
พอเถอะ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 พอแล้วพอแล้ว
ไอ้ทุย อ่าพอนะพอนะ
โอ้แค่นี้เขากาดเหนื่อย
เก่งเกิน
อ่าแล้วก็อ่าสมมติตีอ่าคู่สู้ตายเช็คได้หนึ่งจั่วมา
อ่า เช็คได้อ่ะอะไรอ่าบอดบอดบอด
ปึ้งอ่าได้แบบนี้อ่าจั่วมา
อืม
ไม่ตายว่ะ
อ่า อ่าไม่ตายเขาตีมาอ่าเรา
ไม่ตาย
อ่า
เราก็เสีย
เราโดนเราเราโดน damage
โบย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 โอ้ย
อ่า
โอ้ย
เรา
โอ้ยเจ็บดอกโอ้โหโอ้ยสาม
ดอได้มาอีกหนึ่ง
เฮ้ยไม่เอาหยิบเดียวเลยโอ้โห
โอ้ไข่ฟันเลย
เอาแบบธรรมดาธรรมดาสมมติว่า
อ่าอ่า
อ่าโดนไปสอง damage เอาเข้า turn เราใหม่
ไล่เลย
เราจั่วขึ้นมาตัวหนึ่งอะไรก็ได้
นี่ ไลท์ด้วย
ไล่อ่า
อ่าจั่วขึ้นมา
ไลท์ด้วย art ใหม่
จั่วขึ้นมาหนึ่งใบ
Dragonic Overlord อ่า อ่าได้กิฟ
ไหลตัวนี้ทำอะไรได้
ได้กิฟอีก
เก็บมา
อ่า
กิฟมา
เออเอาอะไรนะ
ลงไหนดีลงไหนดีลงนี้ลง
ลงแวนครับ
อ่าได้ครับได้ได้ได้
นี้ได้ไหมไม่มีเนี่ย ลงนี้ได้ไหม
ก็ได้
ได้
ได้
แต่มันไม่คุ้ม
เออ
ลงนี้ได้ป่ะเอาไว้บูทลงนี้ได้ไหม
ได้ ได้
แต่เดี๋ยว
ได้แต่แค่นี้นะครับ
แวนเราลุกได้ไหม
<laughs> ได้
แวนลุกได้
ขู่คิดถ้าคิด
อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ
อ่า
คางเงโร่แวนลุกได้เราควร
ข้อดีของการนี่คือมันขอพีจีตลอด
เราควรจะ เราควรจะมา
อืม มันค่อนข้างขอ พี
ใส่
เสียบ
จีตลอด
แวนคือถ้า
เช็คได้คิดลง
ถ้ากูต่อสู้ไม่มีแวนไอ้ไม่มีพีจีแต่ครับ
อ่า อ่าไม่พีพีจีหลับ หรือถึงจะมี พี จี เช็คคิดลงข้างตาย
ไม่เป็นไรก็แต่ถ้าไม่มี
เออ
พี จี บอกเลยแตก
เออแตกตอนนี้ power กลายเป็น สามหมื่นสามพันแล้วแล้วก็สามารถใช้ skill Soul Blast บวกอีกหนึ่งหมื่นได้
อ่าโซบาสบวกอีกหนึ่งหมื่น
เป็นสี่หมื่นสามพัน
สี่หมื่นสามทำไมเท่าเมื่อกี้เลยวะเฮ้ย
ก็ก็ตอนนั้นตอนนั้นเช็ค
เฮ้ย
trig ไงแต่ตอนนี้ยังไม่เช็ค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
trig power เป็นสี่สามแล้ว
อ้าว
โซเหลือโซเหลือ
เฮ้ย
ลงเรียเพิ่มอีกตัว
เฮ้ย อ่าก็ได้ก็ได้อ่ะ skill ยูเลียได้อ่า Soul Blast
กด skill skill ยูเลีย soul blast
ทำอะไรอีก
อ่า Soul Blast อ่ะบวกหมื่น
อีกหนึ่ง
บวกอีกหมื่นเป็นบวกเท่าไหร่เนี่ย
ตัวตัวนี้บวกหมื่น
เฮ้ย rear guard
เอาตัวนี้บวก
อ่ะเฮ้ย rear guard เยอะเลยแล้วอ่ะ
อ่าได้กัน
counter blast หนึ่งนำอยู่นี้เข้า soul retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ
แล้วจิ้ม
แล้วจิ้ม rear guard หนึ่งใบบวกหมื่น
เดกาดของเราหนึ่งตัวบวกหมื่น
จิ้มเป็นสามหนึ่งไอ้สามหมื่นสามแล้ว
เอาตัวนี้ตัวนี้ตี
โอ้โห แรง
สี่หมื่นสาม
เอาโอเคปรับประมาณนี้เลย
โอ้โห
ขายฝันขายฝัน
โอ้โหคางเยโ
ขายฝัน
เฮ้ยแต่คางเงตีแรงพี่บอกเลย
อ้โห โอ้โหคางเงโร่
สนั่นนะบอกเลย
อ่า
เดี๋ยวพอมีทีมาอีกโอ้โหสี่ที
นี่นะครับ เดี๋ยวรอยิ่งตัวเสริมมายิ่งเก่งตอนนี้ภาควีมันเก่งมากเลยเพราะว่ามีอยู่สองแคน
มีสองแขนใช่ครับมีสองแขน
มีแค่ เราเย่ากับ คาเงอ่านะ
เราจะบอก for format ไหมครับว่ามีกี่
ครับ
format แข่งคืออะไรอ๋อ
ยังยังไม่ต้องเรื่อง format อะ
ขอขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรก็
เพราะว่าช่วง
อืม
อ๋อก็บอกได้เพราะวันกาศประกาศแล้วคือ
อ่า
อันแรกก็คือ
มีสามแบบ
สามแบบ อันหนึ่งคือ V ล้วน
อ่ะอันแรกอ๋อ
ๆก็อันไหนก่อนก็ได้แหม
อ่าอ่าเอา V ล้วนๆนะฮะ
V ล้วนๆ อันที่สองเป็น Retro Fight
เป็นเป็น V ป่ะ
พี่ไม่ได้เรียงลำดับเหมือนเขานะ
อ่าอ่า
แต่ก็จะมีสามแบบเหมือนกัน
เป็น V ผสม G แต่
เล Retro Fight เนี่ย
อืม
ผสมกันหมดเลย แต่ไม่มี
อืม
G Zone
ห้ามใส่ G unit เออไม่มี G unit
อ่า ต่อไปอันที่สาม
เออพรีเมียม
พรีเมียม
ก็คือ V ผสม
อยากใส่อะไรใส่ไปเลยนัว
G อ่าใส่เต็มที่ แต่แต่ตาม banlist นะ ตาม banlist นะ <laughs> อ่า
อาตาม banlist แล้วก็ตามกฎที่กำหนดโอเค เอาแล้วก็ลากันด้วยนี่ครับ
อ่า
คลิปเหนื่อยอ่อน
โอ้โห
โอ้ยอย่าลืมนะ เดี๋ยว
อ่า ใครสนใจนะครับข้างล่างเลยนะครับผม
พรุ่ง อ่า ข้างล่างข้างล่างคลิปนะ ครับ
Shopee Lazada นะครับ
ข้างข้างล่าง
แย่งกันขายเลยเว้ย ข้างข้างใต้ข้างใต้คลิปเนี่ยมีลิงก์ทั้ง
เออ อ่า
Shopee ทั้ง Lazada ใครสะดวกทางไหน ถ้าซื้อไม่เป็นก็ไปที่เพจพี่นะครับมีลิงก์เหมือนเดิม
อืม อืม
แล้วก็คนถามมาเรื่องระเบิดตั้นของ Buddyfight ภาค เอส บี ที ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้ครับ แต่คงไม่ใช่วันนี้คงเป็นคงจะเป็นวันเสาร์นะ
อืม
วันเสาร์รอดูกันได้โอเค
ผมบอกเลยของใหม่มาคลิปเต็มบอกเลยคลิปเนี่ย
คลิปเพียบเลยแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปสอนเล่นภาค V
เออ
คลิปเอาภาค V มาตบกัน คลิปคลิปบัต Buddyfight ชุดใหม่เสริม
อืม
อ่า
สาม clan สี่ clan มี clan และมักเสริมอ่ะ
Dragon World
มี Dragon World Star Chain แล้วก็อะไรงานหนึ่งนะ
Star Dragon World เออ
แดนเชอร์
Danger
Adventure
เดี๋ยวจะเอามาเจอกันให้หมดเลย มันเขาเนี้ย
อืม ได้ประมาณแปดคลิป <laughs> เออ
อ่ะไปแล้วครับ bye bye ด้วย
เออพวกนี้เออ
คางเงโร่
คางเกโลเลย
ไฮโล
พระเอกตัวจริง
bye bye สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออตัวจริง